คุณยายมานี่ อยากอาบน้ำหรือยัง อาบน้ำบ่
อาบน้ำนั่นแหละ
โอ้ยอยากอาบน้ำแล้วแหละเออจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปอาบน้ำแล้วหนาวบ่นั่นคือห่มตุ่มผ้าคักแท้ฮะ
อ้าวเนาะ
โอ้หนาวบ่
เออ
ว้ายหนาวจั่งใดเปิดพัดลมใส่ปานนี้สิยังสิว่าตัวหนาวอยู่บ่ไสหมู่เขาไปทางใดเบิดไสยายพินไปไสฮะยายพินไปไสเออเออยายพินไปไสฮู้บ่เยอะยายพินไปตลาด ว่าว่าไปใส่เบ็ดไม่มีคนอยู่อยู่อาอยู่คนหนึ่งสองคน อือหือหิวข้าวบ่กินนมมาได้วังเว้นแม่นบ่กินข้าวแล้วก็กินนมแล้วสาวพินว่า
อืม
จักหน่อยค่อยกินข้าวเนาะนั่งเล่นก่อนเย็นๆนี่ใส่พัดลมนี่ยังเล่นก่อนเย็นๆนี่นั่งเล่นก่อนนะจ๊ะคุณยาย นั่งเล่นก่อนค่อยไปจาดุยค่อยไปกินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวง่ายดอก ยังไม่ค่ำอยู่ เพิ่งจะสิบเจ็ดนาฬิกาหรือสิบเจ็ดหรือสิบแปดแล้วล่ะนี่คือสิหนาวเว้ยตุ่มผ้าตุ่มแพรคักคือสิหนาวคักว่ายายเอ้ยบ่ได้ไปทางใดดอกเฝ้าแต่ยายอยู่นี่แหละหมดมื้อเลยมื้อเอางัวไปเข้าคอกแล้วก็มาเบิ่งยาย เดี๋ยวสิพายายไปอาบน้ำอาบน้ำให้เสร็จก่อนน้ำให้เสร็จก่อนนะคุณยายให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อนว่าแต่สิอยู่นั่งคนเดียวบ่ได้ฮอดค่ำไปเขียนงัวเอาหญ้ากินเอางัวกินหญ้ากลับมาใครแน่ยังอยู่หม้องเก่าอยู่
อืม
ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ยายจักหน่อยสิพาย่างเข้าไปอาบน้ำหรือสิไปเดี๋ยวนี้บ่ยาย
อืม
ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้บ่